สวัสดีครับพบกับผมวัยรุ่นเมืองโย้ยนะครับ วันนี้จะมาขึ้นกระเช้านะครับ ควบคุมงานโดยครูน้อยร้อยลีลานะครับ ตัวนี้ก็สับสวิตช์กระเช้าขึ้นนะครับ แล้วก็มาเนี่ยครับควบคุมกระเช้า ปิดวาล์ว
นี่เราบอกวาวนะ
ปิดแล้ว ตัวนี้เป็นปุ่มเร่งเครื่องนะครับ ถ้าต้องการเร็วๆก็กดลงไปทีหนึ่ง แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็อันนี้ก็ยกแขนล่าง ครับถึงแล้วครับ วันนี้ตัดต้นปาล์มนะครับ แล้วก็มาถึงพื้นแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังเอาขาช้างขึ้นนะครับ นี่ครับเพิ่งมาใหม่ไฮดรอลิกรั่วนะครับ ตอนนี้กำลังเคลมประกัน ประกันเข้ามาซ่อมให้นะครับ รอเรียบร้อย เอารถออกทางแคบนะครับ เป็นไงบ้างครับหัวหน้าปูเขา
เขากำลังหาจุดรั่วอยู่นี่นะ เคลียร์แล้วไปเคลียร์แล้วมามื่น
บอก ก็นี่ เข้าเกียร์ฝากสวิตช์ดับเครื่องนะครับนี่ ต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อน ให้มันพังเป็นคันๆไป ไปเลยเข้ามาอยู่แล้ว แจ้งเขาแล้ว
บ่ไอ้ส่งถ่ายวิดีโอไว้
โอ้ยเพื่ออัพโหลดคลิป ฮีโน่คอนเน็ก ยกล้อ โดดดีนะครับรุ่นนี้เห็น เพื่อนทางอุบล ที่ทำงานไฟฟ้ามาก็บอกว่าโดดดี นี่ครับ มันหนักท้ายนะครับ มี GPS นะครับต้องรูดใบขับขี่ คนที่จะขับได้ก็ต้องมีใบขับขี่ ประเภท2นะครับเป็นบอก็ได้เป็นทอก็ได้
ยอมไปนั่งหรือว่าไหน
ไปประทากรหมดแล้ว
ฮะ
ประทากรหมดแล้ว
เอาเลยถ้าหอเรือออกไปนั่งดู ไปวะ
เอากระเป๋าก็เถอะ เดี๋ยวจะออกไปหน้างานต่อนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ ถึงหน้างานค่อยว่ากันใหม่